เสียงคนโสดดังๆนะคะ Yo, guys Que hey, bất cứ nào có bao đầy thì nó bao đẹp ยำยำมาพ่อ มานกเขานกเขาค่ะ Uh และกาคิดฮอดจังพลังกา